เครื่องเต็ม
โอเค
โอ้โห ร้านมีเครื่อง
สิบสาม
นี่ สามเครื่อง นี่กายกายทิ้งกายทิ้งเว็บมันถามว่าทิ้งไปมีคนเข้าไปดูป่ะ
ไม่มี <laughs> ไม่มีเลย ทิ้งไปเพื่อ
เฮ้ยกายกายอัดเอา
อัด
เออแล้วให้มันไปดูของตัวเองอะนะ
<laughs>
โอ้ปวดขาเฮ้ย ถ้าอย่างนี้นะ
อ่า
โอ้
ยาวหนึ่งครับ
โอ
นี่ดูสายสัตว์
้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยาวหนึ่ง
ยิงกันหมดเลย เอ้า ไม่ได้ยิงสักตัว
โอ้ยวิ่งออกมาเสียเลือดแค่สิบเก้า
เอาใหม่
ยิงก็ตัด
พอแล้วไม่ไปแล้วยาว ล่อไปรอบเดียวก็พอแล้ว
เออเมื่อกี้เรา
ไปช่วยพี่แบงค์คนหนึ่งไปช่วยพี่แบงค์คนหนึ่ง
โอ้สบาย
รอซับไงคนหนึ่ง
เดี๋ยวมันมาเยอะเดี๋ยวจะบอกให้วิ่งขึ้นมา
ไปรอก่อนจะดีกว่านะ
เนี่ยอยู่ในเจมจะปลอดภัย ปลอดภัยป่ะไม่รู้
<laughs>
แทนไหวเปล่า
ท่านมาแล้ว ตาย
แทนไหวเปล่า
อุ้ยแตก อยู่แล้วอยู่กับ
หน้ากากเปิดแล้ว
อยู่กับเจมปลอดภัย
หน้ากากมันเปิดอ่ะ
อุ้ยแตกเอบนเอบนเอบนเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอวนเข้าแล้ว เอวนเข้าแล้ว
เราระวังจิ๋มจิ๋มหมา เฮ้ย หลุมเอไกลทางลงอ่ะทางลงเออ่ะไปตุ๋ยหลังมันดิ เฮ้ย สวย ตัวหน่อยไว้ใกล้กันอ่ะ เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
อยู่หลุมพี่อยู่หลุมไปเลย
บอกตำแหน่ง
โยนมันโอ้ย
เออ
พี่กายเล็งยิงซะ
เออ เมาเมามันหันไม่ไป โอ้ยยาวมี ยาวมีครับยาวมี
เอาเออว่ะ
อยู่กับผมปลอดภัยพี่พี่แบงค์
อืมเมื่อกี้หัวแตกไง แตกโชว์เลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยหลังเนี่ย
ไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงไหนเนี่ยเนี่ย
โหยเฮ้ยเฮ้ย
ไหน
ยาวฐานสไนหนึ่งตัว
ไอ้กาย กายโดด
สองตัว ยาวสองยาวสอง
มากินหมาดูไปแล้วกัน ไม่ไหวแล้วกันลึกเลย เดี๋ยวลงไป standby ให้
ถ่ายรูปแป๊บถ่ายรูปแป๊บใจเย็น เอ้าเฮียทนาย
โอ้ย กินหมาโดนสไนเขาแล้ว เยี่ยม จะไปไหนดี ไปไหนดีเออวิ่งเล่นดีกว่า
เออโดนทนายยิงตายจบเลย
<laughs> เกือบโดนไปเหมือนกันอะ
โอ้โห
ถึงว่าทำไมมันยืนนิ่งจัง
ไม่ไหวเลยว่ะกายช่วงนี้
นั่นน่ะ
น้ำน้ำน้ำขุ่นเขากำลัง
คือ
เออยศเลยยศ
ไอ้นี่ เปลี่ยนเปลี่ยนยศ
เธอเธออยู่
เสี้ยนยศเสี้ยนยศ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนยศ
เสี้ยนยศ
กำลังโหดเลยกำลังเปลี่ยน
สไนตาย
ไม่เห็นระเบิดเลย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้เฮียนี่ยิงกูสองรอบแล้วเนี่ย ในห้องเขียวอ่ะ
เฮ้ย เจ็บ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 อยู่ในห้องเขียว โอ้ยอยู่ไหนเนาะ เออเออเออ
เอ้ยเบ้งหลัง
อยู่ไหน อ่าเรียบร้อยมันแย่
เออ
โหน้ำเดียวกากชิบหายเลย
โอ้โห ว่าตัวเองเหรอ
<laughs>
โอ้ยุงกัด
ไอ้เกมไม่เคยเข้าไปดูคลิปเลย
โอ้พี่เข้าไปดูประจำอ่ะ
ยาวโล่งครับยาวโล่งยาวโล่ง
ทำไมมาดูเงียบจังเลยเหมือนจะมีอะไร
อืม
เหมือนจะมีอะไร
ทำแม่งทำแม่งเลย
ไปเล่นย่องกันดีกว่า
มีกลิ่นใช่ไหม
มันเงียบๆเกิน
มาสั้นเดี๋ยวไม่เงียบหรอกสั้นเต็มเลย
โอ้ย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 
ไม่มี
เฮ้ยเหลือสองตัวเฮ้ยระเบิด
มาแล้วไง
ก็ตั้งใจอ่ะเฮ้ยไอ้กิโล
โอ้โห
หลังแท่นหลังแท่นหลังแท่น
เก็บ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 เร็ว โอ้ย
ปรับเลยเอาไปซะแล้วเอา
เอาหนี
ไม่แก้มือเลย
แกมือหน่อยไหม
แก้ไม่ได้แล้ว
ไปเลยอยู่แล้วก็อยู่ทำไมอ่ะ
มันอยู่แล้วพวกบอก อยู่ทำไม
<laughs>